ปีนี้ เป็นปีที่คนเนี่ยอยากจะหาบ้านที่อยู่อาศัยเอาสักสามล้านได้หรือไม่แต่ก็เจออุปสรรคเยอะแยะมากมายและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับถ้าต่อให้เช่านะขอไม่เกิน สองหมื่น บาทนี่คือตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยที่กำลังบอกว่ากำลังซื้อห่อเหี่ยวและหลายปัจจัยที่ปัดขาสะดุดให้กู้แล้วไม่ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงปลายปีนี้นะครับ ดี ดี Property ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ Marketplace นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาขายด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งเช่าทั้งซื้อแล้วก็มีบรรดาของพวกซัพพลายเออร์แล้วก็ผู้ที่สนใจนี่นะครับเข้าไปหาข้อมูลกันเยอะก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในระดับต้นๆของบ้านเราเนี่ยนะครับ ดี ดี Property เนี่ยเขาก็ไปทำข้อมูลเชิงลึกนะฮะโดยการเก็บข้อมูล คนส่วนใหญ่จะสนใจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มักจะเข้าไปสื่อที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเสร็จแล้วก็ใช้คำค้นหาใช่ไหมครับท่านอาจจะใช้คำว่าบ้านเท่าไหร่สามล้านสี่ล้านย่านนู่นย่านนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ดี ดี Property เขาเลยเก็บข้อมูลพวกนี้เลยตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายนรวมสิบเอ็ดเดือนนะครับและผลปรากฏว่า ข้อมูลแต่ละชุดน่าสนใจทั้งนั้นท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนไทยซื้อบ้านที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนมากที่สุดในประเทศไทย คำตอบก็คงไม่ยากใช่ไหมครับกรุงเทพปริมณฑล ดี ดี Property บอกว่าสิบจังหวัดยอดนิยมนะฮะที่คนซื้อที่อยู่อาศัยมากที่สุดในปีนี้เนี่ยปรากฏว่านะครับเรียงกันสิบอันดับเลยนะฮะกรุงเทพอันดับหนึ่ง อันดับสองนนทบุรีอันดับสามสมุทรปราการอันดับสี่ปทุมธานีอันดับห้าชลบุรีเนี่ยเริ่มออกนอกแล้วนะฮะอันดับหกเชียงใหม่อันดับเจ็ดนครปฐมอันดับแปดระยองอันดับเก้านครราชสีมาและอันดับสิบสมุทรสาครท่านผู้ชมดูสิบอันดับนี้นะฮะ อีสานมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นคือนครราชสีมานะครับ ทางเหนือมีหนึ่งเดียวก็คือแค่เชียงใหม่ ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับมีชลบุรีกับระยองเห็นไหมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมดเนี่ยครอง พื้นที่ที่คนไทยเนี่ยซื้ออสังหาริมทรัพย์มากที่สุดเลยนะครับก็คืออันดับหนึ่งถึงสี่นี่จะเป็นกรุงเทพกับปริมณฑลเพราะว่าอันดับสองนนทบุรีอันดับสามสมุทรปราการอันดับสี่ปทุมธานีเห็นไหมฮะสิ่งที่เห็นตรงนี้ถามว่าทำไมปีหกหกเนี่ยยังคงเป็นพื้นที่หัวใจสำคัญของประเทศไทยที่ขายอสังหาริมทรัพย์ได้ดิบได้ดีในขณะนี้แม้ว่าโดยภาวะโดยรวมเนี่ยนะครับการขายมันอืดจริงๆนะครับเหตุผลก็เพราะว่าโครงสร้างการเดินทางต่างๆที่เชื่อมกันระหว่างกรุงเทพออกสู่ปริมณฑลตอนนี้ชัดเจนมากขึ้นในปีนี้เนี่ยนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าเวลาเขาทำโครงการเขาต้องมองไปข้างหน้าถูกไหมฮะ ในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีระบบขนส่งมวลชนที่เชื่อมต่อออกตรงบริเวณปริมณฑลชัดเจนมากขึ้นคืออะไรครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและล่าสุดรถไฟฟ้าสายสีชมพูตอนนี้วิ่งแค่ยี่สิบสามสถานีนะฮะเพราะว่าไปเจอรางนำกระแสไฟฟ้าเนี่ยเกิดหลุดลงมานะครับเจ็ดสถานีจากตรงด้านของศูนย์ราชการนนทบุรีก็เลยตอนนี้หยุดวิ่งชั่วคราวนะครับด้วยเหตุผลตรงนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยสนใจในการที่จะอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่พ้นเขตปริมณฑลซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ขายอสังหาริมทรัพย์ได้เยอะที่สุดแล้วสำหรับประเทศไทยนะครับทีนี้ถ้าในแง่ ประเภทถูกไหมฮะใช่คนสนใจซื้อคนอยากอยู่กรุงเทพคนอยากอยู่ปริมณฑลแต่ถามว่าซื้อแบบไหนเยอะที่สุดเขาซื้อบ้านเดี่ยวเยอะไหมเขาซื้อทาวน์เฮาส์มากไหมเขาซื้อทาวน์โฮมน้อยหรือเปล่าเขาซื้อคอนโดมิเนียมมากน้อยแค่ไหนนะครับปรากฏว่าการจัดอันดับจาก ดี ดี Property ออกมา คอนโดมิเนียมครับโดนใจอันดับหนึ่งสำหรับคนที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะฮะคอนโดมิเนียมเนี่ยมีความน่าสนใจซื้อมากที่สุดถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาจะเป็นแนวบ้านเขาเรียกว่าแนวราบทีนี้แนวราบมันมีหลายแบบมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมถูกไหมฮะอันดับที่สองกลายเป็นบ้านเดี่ยวครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันดับที่สามคือทาวน์เฮาส์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือประเภทของอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ถ้าเราจะไปดูมูลค่าอันนี้มันจะแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะปรากฏว่าพอมันสะท้อนแนวโน้มตรงนี้มากยิ่งขึ้นก็แสดงว่าตอนนี้นะฮะเหตุผลของคนอยู่คอนโดมิเนียมในกรุงเทพปริมณฑลมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเมื่อมีรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องหาคอนโดมิเนียมราคาแพงๆขนาดราคาแพงและพื้นที่ยังน้อยตามอยู่ใจกลางของกรุงเทพอีกต่อไปเอาเป็นว่าออกมาซื้อแถบอะไรครับเตาปูนแครายมีนบุรีเสร็จแล้วก็จับรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีชมพูเข้าสู่ใจกลางเมืองนะครับยิ่งตอนนี้ยี่สิบบาทตลอดสายก็ดูจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เอื้อกันจริงๆนะฮะ ยังถามท่านผู้ชมก็ได้นะครับนะฮะท่านผู้ชมคิดว่า เอาใจท่านผู้ชมเลยนะฮะ ระหว่างซื้อบ้านเดี่ยวกับคอนโดมิเนียมท่านผู้ชมอยากได้แบบไหนมากที่สุด นะครับเอาใจเลยฮะใจอยากได้เลยนะฮะระหว่างซื้อบ้านเดี่ยวกับคอนโดมิเนียมท่านผู้ชมอยากซื้อ ที่อยู่อาศัยแบบไหนมากที่สุดส่งครับถ้าใจอยากจะได้บ้านเดี่ยวก็พิมพ์บ้านเดี่ยวนะฮะถ้าใจอยากจะได้คอนโดมิเนียมก็พิมพ์คอนโดมิเนียมส่งมานะครับอันนี้อยากรู้ครับว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้พอดูจากว่าอ่ะแน่นอนกรุงเทพขายดีปริมณฑลขายดีแถมตรงนี้คอนโดมิเนียมขายดี คำถามต่อไปคือว่าที่ขายดีเนี่ยราคาเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าปีนี้ถึงแม้ว่าจะขายดีบนข้อจำกัด บนตลาดที่ชะลอตัวและกลุ่มราคามันจะเป็นตัวฟ้องว่านั่นแหละขายดีเพราะกำลังซื้ออยู่ตรงไหนและกำลังซื้อกำลังเกิดอะไรขึ้น ดี ดี Property บอกเลยครับว่าราคาที่อยู่อาศัยที่สนใจซื้อมากที่สุดในปีนี้เนี่ย หนึ่งถึงสามล้านบาท แค่นั้นเองนะครับซึ่งปรากฏว่า หนึ่งถึงสาม ล้านบาทเนี่ยเป็นสัดส่วนมากที่สุดเลยที่คนซื้อในกรุงเทพกับปริมณฑลถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนได้เห็นชัดครับว่าตลาดอยู่ในระดับกลางลงล่างเป็นตลาดฐานใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สอง หนึ่งถึงสาม ล้านบาทจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของอะไรครับกำลังซื้อกำลังผ่อนและโอกาสในการถูกพิจารณาผ่านจากสถาบันการเงินให้คุณกู้ได้มันเป็นปัจจัยที่เป็นตัวชี้มาอีกเหมือนกันถูกไหมครับเราเคยทำคลิปหลายเรื่องแล้วเกี่ยวกับเรื่องบ้านสามล้านมีปัญหาทำไมแบงค์ถึงถอยไม่ปล่อยกลุ่มบ้านสามล้านทำไมหนี้สงสัยกำลังจะเข้าสู่โซนเสียของบ้านสามล้านถึงได้เป็นประเด็นอันนี้เรากลับไปดูในคลิปย้อนหลังกันได้นะครับทีนี้ถามว่าในอันดับหนึ่งเป็นบ้านหนึ่งโทษนะฮะเป็นที่อยู่อาศัย หนึ่งถึงสาม ล้านอันนี้ สามสิบแแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองที่เขาซื้อกันนะครับคือบ้านตั้งแต่ สามถึงห้า ล้าน อันนี้มี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันดับสามคือกลุ่ม ห้าถึงสิบ ล้าน อันนี้มีอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ สิบเอ็ด ล้านขึ้นไปจะเป็น สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือร้อยล้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือปลูกเองเนี่ยนะครับระดับ เจ็ดร้อย แปดร้อย ล้านต่อหนึ่งหลังเนี่ยนะครับนั่นก็คือมีจำนวนน้อยอยู่แล้วและส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสุดจะสูงจริงๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็เลยทำให้นะฮะอันนี้คือในแง่ซื้อนะครับในแง่ซื้อก็เลยทำให้เราสะท้อนได้เห็นชัดเจนเลยครับว่า ตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีนี้ มันสะท้อนออกมาหลายๆอย่างที่ได้เห็น หนึ่ง กำลังซื้อฝืดเคือง สอง กลุ่มฐานรากเองก็ยังคงเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาของสถาบันการเงินโครงการต่างๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมาตอนนี้ก็จะหันเป้าเพื่อที่จะหวังได้สองอย่างคือหนึ่งถ้าหวังผลประกอบการของบริษัทตัวเองก็ต้องจับกลุ่มที่เป็นกำลังซื้อสูงขึ้นไปซึ่งก็จะไปเจอตลาดระดับบนที่ต้องแข่งกับเรื่องของคุณภาพและชื่อเสียงแต่ในขณะเดียวกันถ้าจับระดับกลางลงล่างก็ต้องทำใจครับว่าการขายจะยากกำลังซื้อจะหดหายกำลังผ่านเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาสินเชื่อก็ดูจะเป็นประเด็นนะครับในขณะเดียวกันตัวช่วยปีนี้ของอสังหาริมทรัพย์ไม่มีเลยยกเว้นการประชุมคอรอมอนัดสุดท้ายปลายปีนี้ที่อนุมัติตัวช่วย ของภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจะมีผลในปีหน้าเป็นต่อไปก็ต้องจับตาดูครับว่าสถิติพวกนี้จะเปลี่ยนแปลงกันหรือไม่อย่างไรนะครับ